สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนภาษากะเหรี่ยงคำว่ายาแอนาที่แปลว่าฉันรักเธอให้คุณพัดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาฟังด้วยกันนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันนะครับคำว่าฉันรักเธอภาษากะเหรี่ยงนะครับ พูดว่ายาแอนาให้คุณพัดพูดตาม
ยาแอะนา
คำว่ายาแปลว่าฉันคำว่าแอะแปลว่ารักคำว่านาแปลว่าเธอรวมกันเป็นยาแอะนาฉันรักเธอพูดนี้
ยาแอะนา
เออ
ยาแอะนาให้ ยาแอะนา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。